สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha mio ครับ คันนี้ก็เปลี่ยนคาบูมาใหม่เรียบร้อยนะครับ แต่มันยังมีอาการวูบอยู่นะครับผม เวลาสตาร์ทง่ายครับ แต่ว่าเวลาบิดแล้ววูบนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแก้ไขนะครับผม คันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์มาประมาณ ไม่ถึงวันนะครับ ขี่ตอนเช้าแล้วมีอาการวูบเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูคาบูด้านในกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นคาบูใหม่แต่เป็น ของปลอมนะครับผม ตัวนี้นะครับให้เราถอดในฝาปิดออกมาดูนะครับ ทุก บางคนก็อาจจะมีปัญหานะครับ เวลาใส่คาบูปลอมแล้ว มันยังขี่ไม่ได้นะครับผมมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำนะครับผมง่ายๆครับผม ก็ขึ้นอยู่กับตัวลูกเร่งมันนะครับ ตัวนี้นะครับผม แผ่นยางตัวนี้ครับมันแข็งตัวนะครับ มันยังไม่โดนน้ำมันเต็มที่นะครับผม วิธีแก้ไขก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูเข็มด้านในกันนะครับผม ตัวนี้ก็ถอดเข็มออกมานะครับผม ก็ให้เราใช้แหวนนะครับผม แหวนยางอะไรก็ได้ครับ ขวดน้ำปาดเป็นรูนะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้าตัวสปริงลูกเร่งนะครับผม ตัวนี้ก็ให้แนะนำตัดออกนิดนึงนะครับผม เพราะว่า คาบูของปลอมมันจะมาแข็งเกินไปนะครับ แต่ส่วนคาบูแท้เราไม่ต้องมาปรับจูนแก้ไขนะครับ ส่วนคาบูปลอมนี่มันจะเป็นงาน ส่วนมากผลิตในที่ประเทศจีนนะครับผม อะไรก็ ไม่ค่อยคุณภาพครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เราก็ต้องมา ปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับผม มิฉะนั้น เราก็จะขี่รถแบบวูบๆนี้นะครับผม ก็ต้องดึงโช้คตลอดนะครับผม ครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ลูกยางมันยังแข็งตัวนะครับ การดูดมันก็ไม่ค่อยดีนะครับผม ก็ต้อง เพิ่มน้ำมันให้มันไหลเวียนยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหน่อยครับ แต่ไม่ถือว่า เปลืองน้ำมันเกินไปนะครับ บางคนก็บอกว่าใช้คาบูแดดนะครับผมจบเลยนะครับ แต่ว่ามัน ก็ ผมดูแล้วว่ามันน่าจะเปลืองน้ำมันนะครับ เป็นคาบูแดด แล้วก็มันอันตรายด้วยครับ มันคันเร่งมันชอบค้างนะครับผม ตัวนี้คาบูก็ ซื้อมานะครับประมาณ300กว่าบาทนะครับผม จากออนไลน์นะครับผม ก็ถ้าของแท้ก็ คงไม่มีตังค์ซื้อนะครับ มันก็พันกว่าบาท 2,000นะครับผม เราก็ต้องมา ดัดแปลงแก้ไขเอาครับง่ายๆครับผม ก็แล้วแต่บางลูกนะครับ บางลูกก็ไม่ต้องปรับจูนนะครับ บางลูกก็ต้องมาดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับคราวนี้ เดี๋ยวปิด ก็ดีขึ้นครับผม การวูบก็ ใช้ไปสักพักก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวให้มันรันรอบก่อนนะครับผม คาบูปลอมก็มาปรับจูนกันบ้างเป็นธรรมดานะครับผม ก็ ส่วนอากาศนะครับผม อากาศก็ ต้องมาปรับจูน อีกเล็กน้อยนะครับผมตัวอากาศด้านใน ตรงนี้นะครับ มาปรับ เล็กน้อยนะครับ ก็ให้หมุนออกนะครับผม เน้นหมุนออกนะครับ ถ้าหมุนเข้ามันก็ จะวูบๆนะครับ ก็เป็นคาบูที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผม ก็เริ่มได้รอบแล้วนะครับผม ครับก็ดีขึ้นมานิดหน่อยครับ ก็พอใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ดีกว่าเมื่อตะกี้นะครับผม ก็ไปวิ่งสักพักนะครับ ให้ผ้ายางมัน ยืดตัวนะครับผม ก็ถ้าผ้ายางมันโดนน้ำมัน บ่อยๆมันก็จะยืดอ่อนตัวก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ